ช่วง Amazing Road ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาครับทีมงาน World of Speed มีโอกาสได้เดินทางด้วยรถจากค่ายรถต่างๆหลากหลายรุ่นในช่วงปลายปีแบบนี้ครับเลยถือโอกาสแนะนำรถยนต์เพื่อครอบครัว สาม รุ่น สาม ยี่ห้อที่สำคัญเป็น สาม ขุมพลังที่แตกต่างกันมาบอกเล่าให้กับแฟนรายการเพื่อจะเป็นแนวทางครับในการเลือกซื้อรถยนต์ขั้นต่อไปของคุณผู้ชมครับ เริ่มจาก นิสสัน Terra Sport สองพันยี่สิบสาม ครับ พี พี วี รุ่นท็อปจากค่ายนิสสันครับที่มีการตกแต่งรุ่นพิเศษมาพร้อมชุดแต่งเสริมความสปอร์ตพรีเมียมด้วยวัสดุโทนสีดำรอบคันทั้งภายในและภายนอก นิสสัน Terra Sport สองพันยี่สิบสาม นะครับเคาะราคาขายที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่นะครับให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ทรงพลังครับรองรับน้ำมันดีเซลได้ทุกชนิดเลยครับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตรเรื่องของดีไซน์นะครับทั้งภายนอกและภายในนี่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ว่าทีมงาน World of Speed นี่ลงความเห็นกดไลค์ครับให้กับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดุดันรวมถึงความกว้างนะครับของห้องโดยสารสองแถวแรกที่นั่งทางไกลนี่ไปได้แบบสบายๆยาวๆเลยครับส่วนการขับขี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถแพลตฟอร์ม พี พี วี ซึ่งสร้างจากพื้นฐานรถกระบะที่นั่งแล้วไม่ได้รู้สึกโคลงจนเกินไปนุ่มนวลกำลังดีและไม่กระด้างจนเกินไปครับขณะที่เครื่องยนต์นะครับการใช้งานในช่วงออกตัวเกียร์หนึ่งและเกียร์สองนะครับก็จะต้อง รอรอบเล็กน้อยครับตามสไตล์ของรถเครื่องยนต์ดีเซลการใช้งานในเมืองที่รถติดๆเนี่ยอาจจะขับเหนื่อยซะหน่อยนะครับแต่หากเป็นการขับทางไกลยาวๆนี่เป็นอะไรที่ดีมากกำลังเครื่องยนต์ในช่วงความเร็วระดับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรู้สึกได้เลยถึงพละกำลังที่มาแบบเหลือเฟือครับจังหวะเร่งแซงแค่กดคันเร่งเติมเข้าไปโดยที่ไม่ต้องคิกดาวให้เปลืองน้ำมัน ส่วนสิ่งที่อาจจะขัดใจทีมงานอยู่บ้างก็คือกล้องมองหลังครับหากจะมีความชัดกว่านี้อีกสักหน่อยก็คงจะดีไม่น้อยแหละครับสรุปว่า Terra นะครับในราคา หนึ่งจุดห้าห้าห้า ล้านบาทก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นรถที่ไม่ได้ทำยอดขายในระดับหัวแถวของคลาสแต่ก็เชื่อว่าหากใครได้ทดลองขับและใช้งานจริงบอกเลยว่าจะต้องมีลังเลแน่นอนล่ะครับ ต่อกันที่รถครอบครัวขุมกำลังไฮบริดกันบ้างนะครับ Haval Jolion เอช อี วี ครับจากค่าย Great Wall Motor ที่เปิดตัวในไทยครั้งแรกเนี่ยปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เมื่อช่วงกลางปีครับมีการปรับออปชั่นมาพร้อมดีไซน์ด้านหน้าแบบใหม่นะครับรวมถึงชิ้นส่วนหลายจุดใช้เป็นสีดำเพื่อเพิ่มความโดดเด่นและดุดันมากขึ้น Haval Jolion Hybrid ครับเคาะราคาขายล่าสุด แปดแสน มีทอนนะครับอยู่ที่ เจ็ด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือเป็นรถครอบครัวระดับ Compact เอส ยู วี ครับ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า รวมกับระบบเกียร์ ดี เอช ที หก Speed นะครับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการทำงาน ขับเคลื่อนที่หลากหลายของรถยนต์ไฮบริด อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตร ซึ่งหลังจากทีมงานมีโอกาสได้ทดลองขับ Haval Jolion นะครับ ก็ต้องบอกว่าแม้เครื่องยนต์จะขนาดแค่ หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่การได้พละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วย ส่งผลให้อัตราเร่งนั้นพุ่งทะยานชนิดหลังติดเบาะเลยทีเดียวครับ อัตราเร่งหายห่วงนะครับ ที่สำคัญมีระบบชาร์จไฟกลับทุกครั้งที่ชะลอความเร็วอีกด้วย ส่วนช่วงล่างของ Jolion นะครับ ทีมงานลงความเห็นว่าแม้จะไม่ได้นุ่มนวลมากนัก แต่ก็ไม่ถึงกับกระด้างทำให้การทำความเร็วในโค้งมั่นใจได้เลยทีเดียวนะครับ ถือเป็นรถครอบครัวที่ขับสนุกที่สำคัญในราคา แปดแสน มีทอน ปิดท้ายกันที่รถครอบครัวขับเคลื่อนไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ MGZS อี วี โฉมล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ที่โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบปิดทึบนะครับ ที่ขับไปไหนใครก็ต้องรู้แล้วครับว่านี่คือรถ อี วี MGZS อี วี ครับ ทำราคาล่าสุดได้เร้าใจ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าแบบ Compact เอส ยู วี ที่ราคาไม่ถึงล้านนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วน ให้กำลังสูงสุดเทียบเท่ารถยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ Single Speed อัตราสิ้นเปลืองค่าไฟนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตร โดยหากพูดถึงการขับขี่นะครับ โดยความที่เป็นไฟฟ้าล้วนธรรมชาติของมันก็คือความคล่องตัวกระฉับกระเฉงนะครับ มีอัตราเร่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งประโยชน์ของอัตราเร่ง แนะนำว่าไม่ควรนำมาใช้เพื่อซิ่งหรือว่าไปอัดกับใครบนท้องถนนนะครับ แต่เป็นความปรูดปราดที่ใช้งานได้จริงนะครับ อาทิจังหวะเร่งแซงที่อัตราเร่งนั้นมาตามสั่ง ไม่ต้องรอรอบเครื่องเหมือนกับรถเครื่องยนต์ ฉะนั้นหากใช้งานตามปกตินะครับ ขุมพลังไฟฟ้าที่เทียบเท่าเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ก็ถือว่าเพียงพอแล้วละครับส่วนช่วงล่างนะครับ หากไม่ไปโยกซ้ายมุดขวา มันก็ไม่ได้แย่นะครับ จะมีเวียนหัวนิดหน่อยหากคุณกดคันเร่ง แรงเกินไปนะครับ เพราะรถมันจะพุ่งมากเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของความประหยัดนะครับ ทีมงานพิสูจน์มาแล้วว่าในการขับทางไกลครับ จะกินไฟเฉลี่ย ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลเมตร จะบวกลบมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับการเหยียบคันเร่งของคุณ แต่ที่เห็นผลชัดเจนก็คือการใช้งานในช่วงรถติดในเขตเมืองนะครับ จะยิ่งประหยัดเพิ่มขึ้นเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าแทบจะไม่ต้องทำงานนั่นเองแหละครับ ถือเป็นรถ อี วี สำหรับครอบครัวระดับ Compact เอส ยู วี ในราคาไม่ถึงล้านอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่น้อยแหละครับ และทั้งหมดก็คือรถเพื่อครอบครัว สาม รุ่น สาม ยี่ห้อ สาม ขุมพลังครับ ที่ทีมงาน World of Speed คัดมาฝากกันในช่วง Amazing Road ในสัปดาห์นี้ เพื่อจะเป็นข้อมูลช่วยประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถคันต่อไปของคุณผู้ชมครับ